สวัสดีค่ะ พี่น้องเบิง อากาศนอร์เวย์ อยู่ในอยู่ในอันเฮียนน่ะอุ่นอยู่พี่น้องค่ะ ข้างนอกเย็นพี่น้องเบิง ตั้งแต่ติมมาเด้อนี่เด้อพี่น้อง อันเป็นจังซี่แล้วก็ แล้วก็ ไอ หยุดไปแล้วก็เดี๋ยวก็มาเป็นจังซี่อีกพี่น้อง โอ้ย หนาวจ้ะต้องหันฝนตกได้พี่น้องเบิง ก็เหมือนแกล้งนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวสักบืดเนี่ยก็จะฝนตกมาอีกเลยพี่น้อง ตอนนี้นะ ล่มพร้อมเลยพี่น้องเย็นมือนี่เย็นเจี๊ยบเลยจ้ะ เบิ่งอายความเย็น ลมวอยวอย งามหมด ธรรมชาตินะจ๊ะ นี่ละจ้ะ เบิ่งมันก็งามไปอีกแบบเลยพี่น้อง ย่ามอด ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งหมองไม้พี่น้องเอ้ย เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ เขาป่าหาเห็ดกับบ่มีเห็ดบ่ท่านออกอยู่พี่น้องผักกูดกับหญ้าไปเบิดแล้วจ้ะ ไป จะพาเขาเมืองเด้อมื้อนี้เด้อ
มัมเลยเด้อจ้ะ อันนี้เป็นแก๊สเลยจ้ะพี่น้อง company แก๊สนี่พี่น้อง อันนี้ฟาร์มปลาแซลมอนเพิ่นเปิดเป็นทางการเลยพี่น้องแล้วเสร็จเรียบร้อย อันนี้ นี่คือปาล์มฟาร์มปลาแซลมอนยูมัมเลยจ้ะพี่น้องค่ะ ใหญ่ๆเลยพี่น้องมึง เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยพร้อมเลี้ยงปลาเลยจ้ะ นี่นะคะ บรรยากาศอยู่ในรถเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ พาเขาเมืองได้มือนี่เมือง เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดจังสี่ล่ะพี่น้องอากาศเย็นเย็นเลยจ้ะ นะ ขวามือคือ คือน้ำทะเล ซ้ายมือคือภูเขาแล้วก็บ้าน แล้วก็ฟาร์มนะจ๊ะ เบิ่งบรรยากาศนอร์เวย์พี่น้องจ๋าพาเที่ยวอีกแล้วเบิ่งดอกไม้งามพี่น้อง เมื่อได้ดอกเพิ่นที่พาลงทะเล <laughs> อากาศหนาวจังสิพี่น้องมันบ่สู้เลยจ้ะลงทะเลมันต้องมีแดดจ้ะ แอบ เป็นอย่างจังหวะสั่นมันเย็นเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งอากาศ ไปไปเบิ่งข้างหน้านะเบิ่ง ฟาร์มเพิ่นกับปล่อยงัวออกมากินหญ้า โอเคพี่น้องจิมกับว่าไม่งัวไหม นี่คือเราจะเข้าเมืองสแตนชายเลยพี่น้องสะพานนะคะ ไปใส่นี่ใส่มือนี่ไปน้ำซูดเนี่ยค่ะน้ำซูดต้องจ่ายตังค์อีกนะคะเรามานี่เราก็จ่ายตังค์จ้ะนี่พี่น้อง อ่าถนนนอร์เวย์ด้วยจ้ะเบิ้งอากาศพี่น้องเอ้ยนี่ สะพานข้ามทะเล โอ้ยเบิ้งพี่น้องเอ้ย พี่น้องว่าเป็นแต่อยากอยากอยู่อยู่บอกพี่น้อง ได้เห็นแล้วก็โอ้ยนี่แหละค่ะนี่เป็นฟาร์มหญ้าเลยพี่น้องเอ๋ย อันนี้มาหอดระวาง ใกล้จะเข้าเมืองสแตนชายแล้วพี่น้องเบิ้งอากาศบางหันเห็นแดดแย้มออกมาหน่อยนึงเบิ้ง <laughs> ต่อต่อให้เบิ้งบรรยากาศ ฝนตกแบบนี้แบบเฮ็ดให้แบบ เออคือว่าเนาะพี่น้อง แม่ละ ถนนหนทางเพิ่น บูบิน รถบ้าน พี่น้อง ก่อนจะเข้าเมืองนี่นี่พี่น้องเบิ่งภูเขา ภูเขาที่เพิ่นอยู่ในรถคือเก่าเบิ่งดอกไม้เพิ่นงามงาม เนี่ยบ้านคนก็จะอยู่แบบนี้นะคือเด้อค่ะเด้อ <coughs> อากาศเปลี่ยน เนี่ยค่ะ ให้เบิ่ง พานั่งรถ เที่ยวพี่น้องจ๋า เนี่ยขวามือนี่เป็นฟาร์มหญ้าซ้ายมือนี่จะเป็นจุดพักรถพี่น้องเพิ่นจะขายสตรอเบอรี่เด้อพี่น้องเด้อหน้าซัมเมอร์นี่แหละจ้ะ ไปไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งละอันข้างหน้านำเนาะ เบิ่งหญ้างามงามพี่น้องเอ้ย เข้ามาในเมืองแล้วจ้ะในเมืองดอกไม้ ในเมืองนะเจ้าพี่น้อง รถเข้าเจ้า คันใหญ่ใหญ่ <coughs> เอ้พี่น้องคะ เนี่ยค่ะถ้าในเมืองก็จะเป็นแบบนี้เลยจ้ะเด้อมี มีบ้านมีคอนโดมีจังซี่ล่ะจ้ะในเมืองสแตนเชียเด้อพี่น้อง มาซื้อของจ้ะ บรรยากาศหนาวหนาวก็อยากบานพี่น้อง <gasps> แต่อากาศมันเย็นหลายพี่น้องจ๋า อากาศเย็นอันนี้ มา มันจะอยู่กันแบบนี้เด้อพี่น้องจ้ะ นี่เป็นบ้านเป็นคอนโดเนาะพี่น้อง อยู่นี่ นี่ดอกไม้ที่เพิ่นปลูกไว้จ้ะ เบิ่ง อากาศแบบ มันเปลี่ยนได้ซุมื้อเนาะ นี่ เป็นที่พักผ่อนเด้อจ้ะ นี่คือในเมืองเด้อพี่น้อง บ้านคนน่ะจะอยู่เทิงเขาจะอยู่กันแบบนี้จ้ะ
อ่า จะบอกว่า ตรงนี้ก็เหมือน เหมือน เหมือนคล้ายๆเชียงใหม่แน่พี่น้อง เป็นอย่างจังว่าสั่นเพราะว่าเชียงใหม่เฮาเพิ่นเป็นเขาเนาะเป็นเขาแล้วก็เพิ่นก็จะเป็น แบบคล้ายๆอ่า อ่าชนบทเนาะพี่น้องจ๋าอันนี้มันคืออยู่ในเมืองเนาะจ้ะ ก็รอบๆนี่ก็จะเป็นภูเขาเลยพี่น้องเรา เป็นภูเขาที่เพิ่นอ่า อ่า ทำบ้านหรือว่าเฮ็ดคอนโดเนาะพี่น้องค่ะ นี่ก็คือ คือคล้ายๆในเมืองน่ะพี่น้อง แต่บ่แม่นหม่องที่เฮาไปซื้อของเด้อพี่น้องจ๋าเป็นเป็นย่านที่พักผ่อน แต่ก็เป็น อ่าเขาเอิ้นจั่งใดอะ ตรงนี้นะจ๊ะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆว่า มีร้านร้านที่เอ่อ ร้านอาหารไทยนำร้านไอ้พวกอ่าอาหารฝรั่งเนาะพี่น้องเป็นเป็นเป็นโซนไปเนาะเป็นย่านไปเนาะจะมีเป็นคอนโดก็แม่นเป็นเฮียน เฮียนคนก็แม่นเนาะค่ะเนาะ อ่าอีกบ่กี่มื้อเพิ่นอาจจะมีงานพี่น้องค่ะเดี๋ยว Tim อาจจะพามาเที่ยวอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะเนาะ ตรงนี้นะคะ เบิ่งท้องฟ้าพี่น้องจ๋า หนาวเด้อจ้ะลมพัดนี่เย็นพี่น้องเอ้ย เย็นจริงๆ วันเฮากับว่าเมืองไทยเฮากับว่าฮ้อนเนาะพี่น้องแต่นี่มันไม่ใช่นะคะพี่น้องเอ๋ย มันไม่ใช่มันเย็น เบิ่งบ้านเมืองเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ อ่า ถ้ามีแดดก็ตรงนี้ก็จะมีคนมามาพักผ่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าเขาช่วงซัมเมอร์แล้วช่วงที่ ติมมานี่ติมเห็นนั่นเด็กน้อยนักเรียนจ้ะพี่น้องครูเพิ่นพายางเนาะค่ะ ยังไม่ได้ปิด ปิดภาคเรียนเนาะช่วงนี้นะคะ แต่อีกประมาณสักสองอาทิตย์เพิ่นก็ปิดภาคเรียนเลยแหละจ้ะนอร์เวย์เนาะ บ้านเฮาก็อันหยุดช่วงสงกรานต์เนาะพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็มาหยุดช่วงซัมเมอร์บ้านเพิ่นเนาะ นี่ค่ะ ต้นไม้ดอกไม้ กับเพิ่นไปอีกแบบเลยพี่น้องเอ้ย เอาความงามมาฝาก พี่น้องเบิ่งถ้าอากาศหนาวจังซี่เพิ่นก็จะบ่บานเด้พี่น้องเพิ่นจะอยู่จังซี่นะจ๊ะนี่ค่ะ ถ้าอากาศแดด มีแดดจังซี่เพิ่นก็จะบานเป็นสีเหลืองพี่น้องค่ะ ต้นไม้เพิ่นก็ทนกับความหนาวเนาะ เบิ่งพี่น้อง <laughs> ก็งามไปอีกแบบอันนี้จะงามเด้อเวลาเพิ่นมีดอกสวย
ก็น่าสงสารเพิ่นเนาะจ้ะ ขนาดคนก็ยังเย็นพี่น้องเอ้ยนับประสาอย่างต้นไม้เนาะค่ะ อยู่กลางแจ้ง <sighs> เบิ่ง อากาศดิพี่น้องจ้ะ อีกาหลายหลาย ไป จะพาปีนเขาพี่น้องค่ะ มาเห็นแล้วก็ถ่ายให้เบิ่งเนาะ อันนี้หางสเตนฉายเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่เป็นร้านอาหารเด้อจ้ะเด้อ อยู่ในเมืองสแตนชายจ้ะพี่น้อง มามามา มาพี่น้องมากินข้าวนำกันมานี่
พี่น้อง มากินข้าวร้านอาหารไทย อันนี้บุฟเฟ่ต์เลยจ้ะเด้อ คนละเท่าไหร่นะ สองร้อยเท่าไหร่นะคะ
สองร้อยสี่สิบแปดครับ
บุฟเฟ่ต์จ้ะพี่น้องเฮาเฮาเฮาบ่อิ่มเฮาไปตักกระเพิ่มนะจ้ะพี่น้องสองร้อยสี่สิบแปด โคนนะพี่น้องเด้อเบิ่งกับข้าว ร้านอาหารไทย พี่น้อง โอเคเนาะค่ะเนาะอันนี้อยู่เทิงห้างเลยจ้ะ อยู่เทิงห้าง โอเคเนาะจ้ะเนาะติ๋มจะบ่ตั้งกล้องเลยพี่น้องเด้อ ฝากมาในเมืองแล้วเนาะจ้ะเนาะก็มากินอาหาร บ่ได้เฮ็ดเองมื้อนี้จ้ะพี่น้อง บุฟเฟ่ต์ร้านอาหารไทย โอเคติ๋มก็ขอฝากบ้านน้อยๆหลังนี้นะเด้อ ช่องติ๋มชีวิต มีดีไลฟ์สไตล์พี่น้องฝากกดไลค์ Tim channel จ้ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะจ๊ะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมเลยจ้ะเด้อ ขอบคุณ เอฟ อ่าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเด้อพอกันคลิปหน้าได้จ้า สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย กินข้าวอิ่มแล้วมาย่างห้าง ซื้อของเมืองบักแตงพี่น้อง หน่วยละแล้วพี่น้องจ้ะหน่วยละนะคะ หน่วยละยี่สิบหก จุดห้าสิบพี่น้องเอ้ยทุกอย่างแพงเบ้อ <laughs> พี่น้องเอ้ย อะโวคาโดพี่น้อง เบิ้ง ให้เบิ้ง อัน ผักนี่ ผักสลัดนี่พี่น้องเอ้ย สามสามสิบหกคน น้องนี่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  ผักชีบ้านเฮา สามสิบ สามสิบห้าจุดเก้าศูนย์พี่น้องเบิ้ง บ้านเฮาเอ๊ะขอกันก็ได้นะพี่น้องเนาะ
กินข้าวอิ่มแล้วก็มายางเลยพี่น้องเด้อ ทุกอย่างแพงหมดเลยนะคะพี่น้อง อันนี้ อันยังก็นี่หมากยังก็นี่ โอ้ยลืมลืมซื้อพี่น้อง ผลไม้ ค่ะ ทุกอย่างแพงเบิดเลยพี่น้องเด้อ ไปจิ้มท้ายให้เบิ่งแค่นี้เด้อจ้ะเด้อ